คลิปนี้นะครับมาชมที่หยุดรถไฟไผ่ใหญ่ ที่หยุดรถไฟเนี่ยก็หมายความว่าเป็นเสมือนกับพูดง่ายๆเหมือนศาลารอรถเมล์อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไม่มีในสถานีไม่มีห้องขายตั๋ว ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ แต่ว่าขบวนรถเนี่ยให้บริการชุมชนโดยการหยุดรับส่งสินค้าและผู้โดยสารที่มีความต้องการที่จะเดินทางโดยรถไฟนะครับ แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุม หรือประจำอยู่ที่สถานี ชานชาลานี่ยาวประมาณ 250 เมตรเห็นจะได้นะครับ แล้วก็ด้านทิศใต้ฝั่งกรุงเทพก็จะมีสะพานลอยสำหรับชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในชุมชนสำหรับเดินข้ามไปมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นที่หยุดรถไผ่ใหญ่นะครับสำหรับ สถานีต่อไปนะครับก็ห้วยแก้วนะครับ อดีตสถานีรถไฟห้วยแก้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมใน คลิปหน้านะครับ